เอ็มไปตั้งนาน
ดอกไม้จะเริ่มบานแล้วค่ะ สวย
มาเราแล้วค่ะ
นี่บ้านหลังใหม่สร้างใหม่ Hi hi Siri stop. Okay, langsam. Okay, where to go? Langsam, ja? นี่ค่ะบ้านที่เดนมาร์กก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ละบ้าน เป็นแบบนี้กัน นั่นคือโบสถ์ค่ะ นี่ทุกคนเขาจะพาสุนัขเดินค่ะออกกำลังกาย อ้าว จากบ้านเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เดินมาสักพัก อันนี้ก็ ข้างบ้านค่ะ ต้นนี้สวย สีสวย
จะร้องเสียง จะร้อง
ช่วงนี้ดอกไม้จะบานค่ะ สวยค่ะ